สามารถโพมี เกียรติกมล ที่เกียรติกมลออกสัญชัยออกให้ไม่ให้ไม่ได้ฮะ สามารถมองหาเพื่อนไม่เล็งเล่นพื้นที่ กับพื้นดีแล้วโอ้แล้วให้จังหวะนี้สวยครับแต่ไม่รู้กันฮะ เป็นบอลของทางเชียงราย มาเองเนี่ยได้ฟาวครับ พงศกรเปิดมาแล้ว ติดเล่นทางเชียงรายครับแต่ว่าเพิ่มยศตามไปเก็บได้ ต้องคืนหลังฮะคืนเกมไม่ได้ครับ เกียรติกมลให้มาที่สุ เชียงรายเปิดบอลมาให้เนี่ยติดพรชัยครับ พรชัยอ้าวคืนมาจังหวะนี้แล้วได้ครับ โอ้โหแล้วเป็นประตูแล้วครับจังหวะนี้ ของ RYUJI ครับ จังหวะพลาดของทางสี่แควซิตี้ครับเนี่ยครับ สุพัชชัยครับ ออกไปนะฮะ ใช้เท้าเล่นนะครับนี่ครับ แล้วบอลมาเข้าทาง RYUJI ครับนำไปแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ พรชัย สับและกระชากมาเองแล้วพรชัยโอ้กระชากมาสวยครับพรชัยแล้วจังหวะนี้ช้าไปนิดนึงครับพรชัยโอ้โห แล้วได้จุดโทษครับจังหวะนี้เป็นจุดโทษของทางสี่แควซิตี้ครับ เนี่ยจังหวะจะยิงแล้วอีกทีนึงแล้วพรชัยตามมาเก็บครับ เนี่ยครับได้บอลก่อนแล้วโดนเกี่ยวฮะ เป็นลูกจุดโทษครับ สี่แควได้จุดโทษ มาดูลูกจุดโทษฮะ ของสี่แควซิตี้ สัญชัยยิงโอ้โหเข้าไปแล้วตามตีเสมอได้ครับจากสัญชัยสิงห์สมครับ ยิง พุ่งไปถูกทางนะฟาแต่ ฟารุตนะครับแต่มันไม่ทันนะลูกมันแรงครับ และพิสิทธิ์เห็นสงกรานต์ออกแล้วมาแล้วครับสงกรานต์กาลีซอ จังหวะกระชากออกให้ภูริเดชวิ่งทำทางไปให้แล้วสงกรานต์จะยิงไม่ได้ครับให้แจ็คครับเข้าขวาแล้วแจ็คหลอกเข้าซ้ายแล้วยิงจังหวะนี้แล้วเป็นประตูครับ สองประตูต่อหนึ่งครับนำไปแล้วฮะ จากการทำประตูของอเล็กซานเดอร์คอสแจ็คครับนี่ครับจังหวะ แต่งเข้าซ้ายแล้วซัดไปเลยฮะ นำไปแล้วขึ้นนำแล้วสองประตูต่อหนึ่งครับ เซลฟี่อเล็กซานเดอร์คอสแจ็คครับจังหวะนี้ ไม่ต้องพุ่งเลยครับผู้รักษาประตู มองตามไม่ทันเลยฮะลูกยิงจังหวะ ให้มาจังหวะนี้ เชียงรายแล้วปฏิเพิ่มยศครับเพิ่มยศหน่อยพรชัยอีกแล้ว มาที่สงกรานต์ไปครับภูริเดชวิ่งทำทางให้ครับ แล้วจะให้ไม่รู้กันครับ นะครับเปิดยาวเลยครับจังหวะนี้เปิดไม่ดีครับพรชัยอีกแล้วเข้าทางพรชัยเพิ่มยศ เพิ่มยศโอ้โหโดนลุมสามคนดึงหลบนี่ความสามารถเฉพาะตัวของเพิ่มยศดีฮะสามารถอ้าวแล้วช้าไปครับสามารถสุรชิตฉกไปแล้วแล้วตรงกลาง ให้มาทาง RYUJI ครับ RYUJI เปิดณัฐพลแล้วเข้าจังหวะนี้แล้วโอ้โหเป็นประตูครับ สองประตูต่อสองครับ จากการทำประตูของ ณัฐพงศ์ครับนี่ครับจังหวะเปิด ตัดหลัง กองหลังของสี่แควซิตี้ครับ นี่ครับ